สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผมมีรถดีรถสวยคุณภาพเยี่ยมครับมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ Peugeot ครับผม RCZ ครับผม คันนี้คูเป้นะครับผม หล่อสวยหรูสปอร์ตอมตะเลยครับผม เดี๋ยวมาชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถนะครับผมสภาพเรียบร้อยเลยครับผม สีขาวมุกครับผม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับผม สวยงามและลงตัวที่สุดเลยครับผม สีขาวมุกนะครับ เงาฉ่ำๆไปเลยครับผม สวยงามที่สุดเลยครับน่าใช้ที่สุดครับน่าสะสมที่สุดครับ หายากมากขึ้นทุกวันแล้วครับผม สีนี่เงาว้าบไปเลยครับสีขาวมุกครับผม เดี๋ยวไปชมภายในกันเลยนะครับ ภายในนะครับ full option เลยครับจัดเต็มเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับผม เบาะหนังแท้ครับปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับผม memory เบาะครับเบาะอุ่นครับผม เบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำเลยครับ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับผม ออปชั่นดีไซน์ภายในนะครับ full option เลยครับ ระบบถุงลมนิรภัยครับแอร์แบ็ก4ใบครับผม ระบบเครื่องเสียงครับจอสัมผัสบลูทูธครับผมเชื่อมต่อ USB ได้หมดเลยครับ เกียร์ออโต้ครับเกียร์ Tiptronic ด้วยครับผม แอร์ดิจิตอลครับ full option ไปเลยครับ เบาะหลังไม่มีขาดไม่มีช้ำเลยครับ แทบไม่ได้นั่งกันเลยครับผม สวยงามมากที่สุดเลยครับ เดี๋ยวไปดูท้ายรถกันเลยนะครับ ท้ายรถนี้กว้างมากเลยครับผม ใส่อุปกรณ์ครับ สัมภาระได้เยอะเลยครับ สวยงามที่สุดเลยครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 1.6 เบนซินครับผม เทอร์โบโรงงานครับ เครื่องนี้ใหม่มากเลยครับ นี่ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เสียงเครื่องนี้เพราะมากเลยครับผมที่สำคัญครับ ดึงไม้วัดโชว์เช่นเคยครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผม เครื่องนี้แน่นปึ๊กเลยครับผม เครื่องติดอยู่นะครับเสียงเครื่องเพราะมากเลยครับ ครับผมคันนี้นะครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับ หารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม รับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สวยหรูหล่อสปอร์ตอมตะครับผม ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม จะขับทางใกล้ทางไกลสบายเลยครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม